อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้มีตัวเลขในวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์เยอะเลย อันนี้ส่งผลได้จริงไหมครับ
โอเคครับเรื่องศาสตร์ตัวเลขนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เห็นลูกศิษย์นะครับ นิยมกันที่จะทำวอลเปเปอร์ที่เป็นตัวเลขด้านหลังโทรศัพท์ ต้องบอกงี้นะครับว่ามีส่งผลไหมส่งผลครับก็ดีในการในศาสตร์ตัวเลขนะครับ ถ้าถามว่าอ่าก็มีหลายๆศาสตร์หลายๆตัวเลขก็มี อ่าที่ส่งผลได้ดีนะครับ
แล้วควรเป็นตัวเลขอะไรบ้างครับอาจารย์ที่คนมีในวอลเปเปอร์
ถ้าให้อาจารย์แนะนำนะครับหนึ่งตัวเลขของวันเกิดของตัวเองนะครับสองตัวเลขหนึ่งหกแปดตัวเลขเขาเรียกเลขคงอ่าเลขหกหกลงซิ่วนะครับ แล้วก็อ่าเลขอ่าสองแปดเจ็ด อ่าเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกนะครับอ่าเลขประมาณนี้นะครับสองสี่สี่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลขพวกนี้เป็นเลขแห่งความมงคล เลขแห่งอ่าความอุดมสมบูรณ์ เลขแห่งการเงินนะครับ การเจรจาวาทะนะครับ ก็ส่งผลนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ